Teza.
สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผม XZEEN TV นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็จะมาอ่าเรียกว่าสอนปรับบิตแล้วกันเนาะหมายถึงแบบว่าใส่บิตที่ไม่สามารถใส่ใน BlueStacks ห้า ได้นั่นเองนะครับผมว่าเราจะใส่กันยังไงนะครับผมวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่สองรองจากวิธีที่เราเอาบิตมาจาก BlueStacks สี่ นั่นเองนะครับหรือ เอ็ม เอส ไอ นะครับผมวิธีนี้ก็ไม่ยากครับผมง่ายๆนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผมมีที่ดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาบอกตลอดเนาะซึ่งวิธีนี้ก็มีมาตั้งนานนะครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกแค่นั้นเองนะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวผมก็จะบอกเลยนะครับนะครับผมพอดีมีน้องๆหลายคนถามมาว่าพี่ปรับบิตใน BlueStacks ห้า ยังไงนะครับผมผมก็จะบอกว่ามันมีสองวิธีด้วยกันนะครับผมวิธีที่เอ่อเราเอามาจาก BlueStacks สี่ หรือ เอ็ม เอส ไอ นั่นเองนะครับผมไม่ก็ปรับแต่งในไฟล์โดยตรงนะฮะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีที่ปรับแต่งในไฟล์โดยตรงเนาะซึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปโหลด BlueStacks สี่ หรือ เอ็ม เอส ไอ ให้ยุ่งยากนะครับผมในการเปลี่ยนบิตนั่นเองซึ่งถ้าเราเปลี่ยนบิตหนึ่งที่มันเกินหลักหมื่นไปแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะสอนเลยแล้วกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็อัดคลิปได้ปกติแล้วเนาะมีน้องคนนึงบอกมาว่าให้ผมตั้งค่าเอ่อใน GeForce นะครับผมผมก็เอออัดคลิปไม่กระพริบแล้วนะผมนะตอนนี้ก็ดีมากๆเลยนะขอบคุณน้องคนนั้นมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนปรับเลยครับผมนะอย่างแรกนะครับให้ไปที่ตรงบิตนะครับผมเปิดออกมาครับผมอ่ะอย่างเช่นของผมเป็นเนี่ย Xzine เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมเราก็ดูบิตของเราเนี่ยที่เราตั้งไปเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับผมเราก็กด Export ออกไปนะเลือกเลือกตัวที่เราจะเอาออกไปเปลี่ยนนะครับผมเลือกไปผมกด Export นะครับผมผมจะส่งไปหน้า Desktop แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะตั้งไปว่า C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  ยาวๆเลยอ่ะง่ายๆครับโอเคพอเราส่งมาหน้า Desktop แล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม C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  โอเคเสร็จแล้วผมก็คลิกขวาแล้วก็ให้เราเลือก Open with นะครับผมเลือก Notepad นะฮะกดโอเคไปนะครับผมนะเสร็จแล้วก็ให้เราคลิกตรงนี้อันแรกนะครับผมบรรทัดแรกเนี่ยแล้วกด Ctrl F นะฮะอ่าแล้วพิมพ์ไปว่า T W E A K S นะครับผมกด Finish ไปนะครับผมนะอันแรกจะไม่ใช่นะครับอันแรกมันจะเขียนเป็นศูนย์นะฮะต่อไปนะครับผมอีกอันนึงครับผมนี่เห็นไหม First ไปอันที่เราเขียนบิตไว้นะครับอย่างเช่นใครเขียนบิตสองไว้มันก็จะขึ้นสองหรือว่าเอ่อสิบก็จะขึ้นสิบนะผมนะถ้าผมจะเปลี่ยนอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นเอ่อ เก้าสอง เก้าสี่แปดแปด เนี่ย แค่นี้ครับ ผมก็เซฟไปเลยครับผม กดไฟล์แล้วกดเซฟนะครับผม แล้วก็กากบาทออกไปเลยครับผม ทีนี้เราก็เอาเข้ามาได้เลยครับผม โดยการกด import นั่นเองนะผม กดเข้ามานะฮะ แล้วก็เลือกเนี่ยไฟล์ ซี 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 ที่มันอยู่หน้าเดสก์ท็อปของเรานะผมนะ ที่ผมเอาออกไปนะครับผม แล้วผมก็จะตั้งชื่อว่าอะไร เอาเป็น ซี ซี แล้วกันจะได้จำง่ายๆนะครับผมนะ แล้วเอาเข้ามาเลย แล้วผมก็เลือกไปที่ ซี ซี นะครับผม เห็นไหม บิตนี้ก็ใช้การได้แล้ว ใช้ได้ไม่ได้มาดูกันครับผม นี่เป็นไง ก็บิตนี้ก็เป็นจริงๆเป็นอีกบิตหนึ่งที่ผมใช้เลยนะ เอาจริงที่บอกว่าบิตไหนติดหัวง่ายเนี่ย แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับผม นี่เห็นไหม เราก็ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ถ้าเราจะใช้บิตอื่นที่แบบว่า นอกเหนือจากนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนข้างในนั้น สมมุติเราเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้ว เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะครับผม คือถ้าเราเกินหลักหมื่นไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนอะไรที่เกินหลักหมื่นได้ตลอดเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปเอ่อ เปลี่ยนอีกนะครับผม ผมก็จะทำการเปลี่ยนให้ดูนะฮะ เราก็พิมพ์ต่อไปเลยครับผม อย่างเช่นเราจะเอา แปดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสี่ห้าศูนย์ เราก็พิมพ์ต่อไปเลยครับผม แล้วเราก็ไปลบอันก่อนหน้านี้ ลบไป เห็นไหม เราอย่าลบมาให้เหลือหลักหมื่นนะฮะ ถ้าเราลบมาเหลือหลักหมื่นแล้วเนี่ย เราจะพิมพ์ต่อไม่ได้แล้วครับผม เราก็จะต้องไปปรับในไฟล์เหมือนเมื่อกี้นั่นเองนะผม โอเค เห็นไหม ก็เรียบร้อยนะผม เราก็จะเปลี่ยนเป็นบิตอะไรก็ได้ใน BlueStacks ห้า นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผม มีทริคดีๆ มีอะไรใหม่ๆผมจะมาแนะนำเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่มีมาตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกเฉยๆเนาะ มันก็มี สอง วิธีนะครับผม อย่างที่ผมบอกไป ไปพิมพ์ใน BlueStacks สี่ กับ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็เซฟไฟล์มาใส่นะผม แต่ผมว่ามันยุ่งยากนะผม เพราะเราต้องไปโหลด BlueStacks สี่ หรือ เอ็ม เอส ไอ มาใช้นั่นเองนะครับผมนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผม มีทริคดีๆ มีอะไรใหม่ผมจะมาแนะนำอีกนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย อ๋อ อันนี้ผมก็จะแถมไปแล้วกันสำหรับใครที่ไม่อยากให้มีเดสก์ท็อปอยู่ข้างหน้าเนี่ย เวลาอัดโครงอัดคลิปนะฮะ เหมือนผมเคยเห็นคนถามเนาะ ก็แค่นี้ครับ กดไปที่วิวฮะ คลิกขวาแล้วเลือกไปที่วิว แล้วเลือกที่โชว์เดสก์ท็อปไอคอน คราวนี้ข้างหลังก็ไม่มีแล้วครับผม ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังนะครับผมนะ อ่ะ อัดคลิปเฟี้ยวๆไป โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าทุกคน
Shadow Talent Productions.